สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ราศีพฤษภถือได้ว่าเป็นราศีที่สองของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่วัวชาวราศีพฤษภเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนประหยัดนะครับแถมจิตใจดีและชาวราศีนี้ส่วนมากจะมีรูปร่างที่ดีมีเสน่ห์เป็นคนหน้าตาดีพูดจาไพเราะนะครับแถมเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนหรือคนสนิทเดือดร้อนเขาไม่ลังเลที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเป็นคนแรกๆเลยนะครับ ลักษณะพิเศษของชาวราศีนี้เป็นคนที่รักสวยรักงามนะครับรักทุกอย่างที่สวยๆงามๆดังนั้นแล้วจึงไม่แปลกที่รอบกายเขาจะเต็มไปด้วยสิ่งสวยๆงามๆและตัวเขาเองเป็นที่น่าพึงพอใจเป็นคนที่น่าดึงดูดใจดึงดูดให้กับคนที่มารู้จักหรือคนที่เห็นเขานั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับหลังจากที่อาจารย์ห่างหายไปนานมาก ในคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษนะครับที่จะมาจับไพ่ดูพลังงาน ของกัลยาณมิตรทุกท่านในปี 2567 นี้นะครับ ในคลิปนี้อาจารย์ขออนุญาตมาในหัวข้อที่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับท่านบ้างในปี 2567 นี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาดูพลังงานไพ่นะครับเรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะว่าพลังงานในวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าพลังงานตรงกับพวกท่านก็ให้ฟังคลิปต่อนะครับถ้าพลังงานไม่ตรงก็ขอให้ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เอาละครับอาจารย์ขอเป็นตัวแทนขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ขอให้พลังงานจงเผยตัวตนของทุกท่านออกมาในวันนี้ให้ชัดเจนนะครับ เอาละครับพลังงานที่สัมผัสได้ที่ไพ่ขึ้นมาในวันนี้นะครับ มันเป็นพลังงานของคนที่ มีความเบื่อหน่ายในชีวิต หยุดนิ่งในชีวิตมาสักพักแล้วนะครับ เคยจะทำอะไรกระตือรือร้นแต่ว่าก็หยุด เหมือนจะสำเร็จแต่ไม่สำเร็จเพราะความ เขาเรียกว่าเบื่อหน่าย นะครับไม่สามารถที่จะปฏิปต่อ ไม่สามารถที่จะดำเนินการในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ทำได้นะครับ หยุดนิ่งคิดวกวนชีวิตสับสน นะครับ มันจึงทำให้ชีวิตท่านหยุดนิ่งนะครับ นี่ก็คือพลังงานในวันนี้นะครับถ้าพลังงานตรงก็ให้ฟังคลิปนี้ต่อไปได้เลยนะครับ เอาละครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะสื่อสารกับทุกท่านนะครับพลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้หมายความว่า สิ่งที่ท่านเป็นอยู่นั้น มันเป็นเหมือนดาบสองคมนะครับที่คอยบั่นทอนชีวิตของท่าน ไม่ให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จ ทั้งที่จริงแล้วประตูสวรรค์ประตูแห่งความสำเร็จ ได้เปิดให้กับท่านแล้วแต่ว่า สิ่งนี้แหละที่มันคอยขวาง เพราะการจะทำอะไรถ้าท่านไม่ต่อเนื่องถ้าท่านไม่ทำมันก็ไม่ สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้มีแต่คิดมีแต่อยากได้นะครับ อยากพลังงานในวันนี้อยากให้ท่านย้อนคิดไปถึงในจุดที่ท่านอยู่จุดที่ต่ำสุด แล้วท่านโหยหาโอกาสนี้ ท่านอยากได้โอกาสนี้แต่ท่านได้โอกาสแล้วนะครับ แต่ ท่านไม่พยายามนั่นเอง ท่านทำได้ครั้งหนึ่ง แต่ท่านไม่พยายามที่จะต่อยอดท่านก็คิดไปในสิ่งอื่น นะครับอาจารย์ไม่สามารถที่จะพูดได้นะว่าสิ่งที่ท่านเคยทำแล้วมันประสบความสำเร็จนั้น มันคืออะไรกันบ้างนะครับแต่ อยากพลังงานในวันนี้อยากให้ท่านย้อนคิดกลับไปถึงในจุดที่ท่านทำในจุดที่ท่านอยู่ ต่ำสุดแล้วท่านร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านร้องขอต่อ เทวดาประจำตัวของท่านว่าขอให้หลุดพ้นจากสิ่งนี้ขอให้ ได้มีทางออกแล้วท่านมีทางออกนั่นแหละ นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้ท่านเอาตรงนั้นมาต่อยอด เพราะ โอกาสมันเปิดให้แล้วขอให้เอามาต่อยอดขอให้เอามาทำอย่างต่อเนื่องเพราะความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นคือท่านจะต้องทำอย่างต่อเนื่องเหมือนท่านสร้างบ้าน สร้างคอนโดสร้างพีระมิดอะไรต่างๆนะครับ ท่านมีไอเดีย ท่านมีความคิดที่อยากจะสร้างท่านสร้างแล้วท่านทำแค่วันสองวันแล้วคิดว่ามันจะเกิดเป็นโครงการบ้านโครงการคอนโดไหมนั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะสื่อนะครับ ดังนั้นแล้ว กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีโอกาสมารับฟังรับชมคลิปนี้ของอาจารย์ในปี 2567 นี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ จงตื่น รู้นะครับอย่าหลอกตัวเองอะไรที่มันดีกับตัวเองท่านรู้อะไรที่ไม่ดีก็อย่าหลอกกับตัวเองเช่น การพนันการเที่ยวการกินหรือการใช้จ่ายอะไรต่างๆหรือแม้แต่การช่วยเหลือญาติพี่น้อง ถ้ารู้ว่าสิ่งเหล่านั้นทำแล้วมันไม่มีอะไรตอบแทนกลับมาก็ขอให้หยุด ขอให้ รักตัวเองมากขึ้น ขอให้ทำอะไรเพื่อตัวเองให้มากขึ้น เช่น เพิ่มความรู้ลงคอร์สออนไลน์ ให้กับ อาชีพให้กับสายงานที่ตัวเองกำลังทำอยู่ หรือไปต่อยอดในธุรกิจในการงานที่อยากจะทำนะครับ เมื่อท่านประสบความสำเร็จท่านมีเงินมากพอ ท่านก็สามารถที่จะแบ่งเงินจะไปช่วยเหลือญาติพี่น้อง ช่วยเหลือคนใกล้ชิดท่านได้แบบท่านไม่ขัดสน เพราะชีวิตท่านที่ผ่านมาพลังงานนั้นที่ผ่านมาคือท่านเกิดความสับสน ท่านเกิดความเบื่อหน่าย บางทีเงินทองที่หาได้ ก็ต้องมีเหตุที่จะต้องใช้จ่ายออกไป ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนรถผ่อนบ้าน ค่าใช้จ่ายของลูกๆ ค่าใช้จ่ายของญาติพี่น้องมายืมบ้างอะไรบ้าง จนทำให้ท่านนั้นน่ะ ไม่สามารถที่จะตั้งตัวได้ ไม่สามารถที่จะพลิกชีวิตตัวเองกลับมา ให้อู้ฟู่ได้ ถ้าท่านกำลังฟังคลิปนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าดวงชะตาของท่านเปิดแล้วชีวิตของท่านน่ะกำลังจะเจริญขึ้นแล้ว ขอให้ท่านโฟกัสที่ตัวเองให้มากขึ้น รักตัวเองให้มากขึ้น ตัดพลังงานลบออก ตัดสิ่งที่มันไม่ทำให้ตัวเองเจริญออก บางคนนะครับ มีแฟน มีสามี มีภรรยานะครับ จะต้องหาเลี้ยงดูเขา แต่ในใจก็คิดว่าสักวันเขาจะดี เขาจะ สร้างเนื้อสร้างตัวได้ เขาจะกลับตัวได้ หรือบางคนที่จะต้องหาเงินส่ง ครอบครัวส่งพ่อส่งแม่ส่งพี่ส่งน้อง แล้วคุณคิดว่าสักวันเขาจะตอบแทนคุณ ความจริงคือ เขาไม่ได้คิดที่จะตอบแทนคุณ เพราะเขาคิดว่าเขาขอจากคุณได้ เขาก็จะขออยู่เรื่อยไป ดังนั้นแล้วถ้าใครที่ฟังคลิปนี้นะครับ ขอให้รักตัวเอง ขอให้ให้ ของขวัญให้กับตัวเองในปีนี้ 2567 ไม่ว่าจะเป็นการ ฉันจะมีสุขภาพที่แข็งแรง ให้ของขวัญตัวเองด้วยการที่จะกินอาหารที่ดีออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ เลิกในสิ่งที่ไม่ดีเลิกอบายมุขต่างๆนะครับ หรือใครที่กำลังคิดจะลงทุน หรือใครที่กำลังคิดจะทำอะไรสักอย่างก็ขอให้โฟกัสที่ตัวเองเป็นหลัก แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรสำคัญนะครับ ใครที่กำลังฟังคลิปนี้แล้วนะครับ ให้ไปทำบุญให้ตัวเองนะครับ ปล่อยปลาให้มากกว่าอายุตัวเอง1ตัวนะครับ แล้วขอพร จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวให้ท่านอวยพร ให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ